คุณภาพการศึกษาคือดัชนีชี้วัดคุณภาพคนนะครับวันนี้มาดูครับว่ามหาวิทยาลัยของไทยอยู่อันดับไหนในเวทีโลกยุคปัจจุบันครับ สถาบันจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกได้ประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกประจำปี 2020 จาก 828 มหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกโดยพิจารณาจากคุณภาพด้านการเรียนการสอนการวิจัยความหลากหลายของความเป็นนานาชาติตลอดจนด้านความยั่งยืนทางการเงินด้วยนะครับเริ่มจากอันดับที่ 10 มหาวิทยาลัยมหาสารคามอันดับ 10 ของไทยแต่อยู่อันดับที่ 766 ของโลกครับส่วนอันดับ 9 ของไทยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังอยู่ในอันดับที่ 641 ของโลกครับอันดับ 8 ของไทยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีอยู่อันดับที่ 631 ของโลกครับอันดับที่ 7 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่อันดับที่ 624 ของโลกครับอันดับที่ 6 ของไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อยู่อันดับ 618 ของโลกครับอันดับที่ 5 ของไทยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่อันดับที่ 615 ของโลกครับอันดับที่ 4 ของไทยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่อันดับที่ 607 ของโลกครับอันดับที่ 3 ของไทยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอยู่อันดับที่ 606 ของโลกครับอันดับที่ 2 ของไทยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่อันดับที่ 406 ของโลกครับส่วนอันดับที่ 1 ของไทยจากการจัดอันดับของสถาบันจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกนั่นก็คือมหาวิทยาลัยมหิดลอยู่ในอันดับ 339 ของโลกยุคปัจจุบันครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระจกที่จะเป็นตัวส่องสะท้อนประเทศไทยทางด้านคุณภาพทางการศึกษา มหาวิทยาลัยนั่นคือคุณภาพการศึกษาคุณภาพคนและคุณภาพของประเทศชาติครับ